วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
วัตถุมงคลในชนิดนี้ ชนิดนี้วันนี้นะ
ครับ
ไม่ได้ให้เช่ามานานมากแล้ว คนที่จะได้ก็คือต้องเป็นลูกศิษย์ที่
ก้นๆเลยล่ะ
เช่าเช่าไปก่อนที่จะมีรายการ
เช่าไปนานเลยอาจารย์ก่อนจะมีรายการนานเลยล่ะ
อ่า นานมาก อ่าเดี๋ยวให้เขาดูเลย
ครับ
นี่ให้เขาดู นี่
อันนี้คืออะไรครับอาจารย์
อันนี้คือน้ำมันโจรหลง
น้ำมันโจรหลงอ่ะเผื่อสมาชิกบอกที่อาจารย์ใส่ในแพ้ในเพอก็โจรหลงเหมือนกัน
อ่า ไม่ใช่อันนี้มันมีเพียบเลยนี่เห็นไหม
อ๋อมีของข้างในด้วยใช่ไหม
อ่ามีเพียบเลยอันนี้คือมันเป็นของที่ทำมาเพื่อการนี้โดยตรงว่าไงโปรดิวเซอร์โอเคยังอ่าโอเค น้ำมันโจรหลงอันเนี้ย เป็นวิชาของพ่อท่านเขียว ซึ่งอยู่ในตำราแล้วก็ทำขึ้นมา
ครับ
โจรหลงรุ่นหนึ่งราคาไม่ต้องถาม
ครับ
โจรหลงรุ่นสองก็ราคาไม่ต้องถามเหมือนกัน ไปไกลมากเลยส่วนอันเนี้ยเราเอาในโหลรุ่นแรก
ครับ
มาใส่ให้
อืม
เป็นการทำขึ้นมาใหม่นะ
อ้าวเอาโหลรุ่นแรกมาใส่ก็เป็นรุ่นหนึ่งเนี่ย
ก็คือเป็นน้ำมันรุ่นแรกนี่แหละเอามาใส่ในขวดนี้ให้ด้วยเหตุผลที่ว่ามีสมาชิกเราบอกว่าอยากได้น้ำมันโจรหลง
ครับ
แล้วก็บางคนบอกอาจารย์ผมอยากได้น้ำมันไปเลี่ยมแมลงภู่แมลงภู่ผมยุบ
อ่ะมันมันดูดมันดูด
อ่าแมลงภู่น้ำมันมันยุบไป
ครับ
แมลงภู่มันดูดเข้าไป
ครับ
อยากจะเช่าน้ำมันอาจารย์มาเลี่ยมแบบเนี่ย ก็เลยไม่รู้ทำไงให้แต่น้ำมันเปล่าๆก็ไม่สบายใจเพราะว่า คนหลายคนเอาไปก็ไม่ได้ ไม่ได้เอาไปเลี่ยมในวัตถุมงคลเก่า
อ่าใช่
เราก็เลยเอ้าเพื่อการนี้ก็เอาน้ำมันโจรหลง ว่านเดิม
ว่าเดิม
อ่าว่านตัวเดิมทุกอย่างที่เก็บไว้ทั้งหมดเลยแล้วก็น้ำมันเดิมมาใส่ขวดให้ใหม่
ครับอันในขวดมีอะไรบ้างอาจารย์
ในขวดนี่จะมีว่านเถาวัลย์หลง
เถาวัลย์หลง
อ่าว่านสาวหลง
สาวหลงโอ้โห
อ่าเถาวัลย์หลงสาวหลงแล้วก็ผมผีพายไม่ใช่ผมผีนะว่านผมผีพาย
ฮะ อ๋อว่านใช่ไหมอ๋อ
อ่าก็คือหัวว่านเนี่ยเป็นหัวคนเลย แล้วก็ไอ้อันเนี้ยเป็นคล้ายๆเส้นผมออกมาจากหัวคนรุนแรงมาก
มันมันเหมือนแล้วมันมันเกี่ยวอะไรอาจารย์
ไม่มี เรื่องเมตตามหานิยมสุดๆสุดๆนะ
โอ้โห
สุดๆของสุดๆอ่าสุดๆของสุดๆใครที่
สุดสุด สุดสุดๆเลยอาจารย์
อยากได้น้ำมันโจรหลงไปเลี่ยมในวัตถุมงคลกลับก็เช่าไป
เอาเจ้า
ใครที่จะเช่าไปพกทั้งขวดเดี๋ยวฟังอธิบายว่าดียังไงแล้วพกยังไงใช้ยังไงแล้วเดี๋ยวก็ก็ฟังดูอันนี้มึงเล่นใส่ตะกรุดทองเงินนาคทองนี่คือตะกรุดทองสตาโลหะ เงินนี่ก็คือเงินพดด้วงนะ
ครับ
เอาเงินพดด้วงมาหลอมแล้วรีดทำแผ่นตะกรุด
ครับ
ทองก็เป็นทองสตาโลหะนาคนี่ก็คือเอานาคเอาทองคำเอาทองแดงฟ้าผ่ามาผสมแล้วรีดเป็นแผ่นแล้วก็เขียนเป็นยัน
อืม แล้วจานยันอะไรอาจารย์
เอ่ออันนึงเป็นยันบังคับเทวดา
มาครับเทวดา
อ่าอันนึงเป็นบังคับพูดก็คือคนทั่วไป
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงเป็นเทวดาจุงนาง
อือหือ
คราวนี้เรากลับมาอธิบายว่าน้ำมันโจรหลงยังไง
ครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยโจรเนี่ยขึ้นปล้นบ้านคนเวลาโจรจะปล้นคือต้องขึ้นบ้าน
ครับ ครับ
บุรพาจารย์สมัยโบราณเขาจะไปหาว่านตามเนี่ยตัวหนึ่งก็คือเถาวัลย์หลงตัวเดียวนะ
ครับ
ในตำราเนี่ยเขาระบุแค่เถาวัลย์หลงตัวเดียว
ครับ
เอาเก็บให้ได้วันที่ขึ้น เจ็ดค่ำวันจันทร์
ครับ
ถ้าได้วันจันทร์เดือนเจ็ดยิ่งดี
วันจันทร์เดือนเจ็ด
อ่าวันจันทร์เดือนเจ็ดขึ้นเจ็ดค่ำยิ่งดี
โอ้โหต้องขึ้นเจ็ดค่ำด้วยอาจารย์โอ้โห
อ่าใช่ยิ่งดีถ้าเก็บว่านมาในวันนั้นจะแรง
แรงสุด
แล้วว่านในขวดที่ทั้งหมด เก็บในวันจันทร์เดือนเจ็ดขึ้นเจ็ดค่ำเลย
โอ้ยอันนี้ได้เลิกดีสุดด้วยอาจารย์
ตามตำราของที่สุดของตามตำราเลย
โอ้โห
และเป็นว่านที่พีมาจากในป่าไม่ได้ซื้อมาจากที่ไหนบ้านเนี่ย เก็บมาถูกต้องตามตำรา
ครับ
วิธีการสมัยก่อนก็คือบ้านเขาจะยกสูงในตำราเขาระบุว่าให้ไปเอาว่านเถาวัลย์หลงตัวเดียว
ครับ
เอามาใส่ในน้ำมันแล้วก็ฝังไว้ที่หัวกระได
นี่ตามตำราใช่ไหมอาจารย์
ตามตำราถ้าโจรขึ้นมาปล้นบ้านคือมันต้องข้ามน้ำมันมา
ครับ
มันจะกลับใจมารัก
อ๋อโจรหลง
อ่าก็คือโจรมันจะมาหลงรักเจ้าของบ้าน
อืม
มันก็จะไม่ปล้นนี่คือแล้วก็มันเป็นไปตามนั้น
แล้วมันเป็นวิชาของใครอาจารย์ผมอยากรู้จริงเนี่ย
อันนี้มันเป็นวิชาของเขาอ้อโบราณ
เขาอ้อใช่ไหมอาจารย์เพราะผม
เป็นวิชาเขาอ้อโบราณ
ตั้งแต่รู้จักอาจารย์ก็รู้จักน้ำมันโจรหลงนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
เราเป็นคนแรกที่พูดเรื่องน้ำมันโจรหลงเพราะว่าตำราเล่มนี้มันตกทอดอยู่กับวัดมะเดื่อทอง
เออ มะเดื่อทองอาจารย์
อ่าในปัตตานีก็คือพ่อท่านศรีพุทธวัดมะเดื่อทอง อาจารย์ศรีพุทธวัดมะเดื่อทองเนี่ยถ่ายทอดวิชาตัวเนี้ย
อืม
ให้คนสองคน
ครับ
ก็คือให้อาจารย์ศรีแก้ว
สีแก้ว
วัดห้วยเงาะ
อืม
อ่ากับอาจารย์ดำวัดนางโอสองคน
อาจารย์สีแก้ววัดห้วยเงาะ
ใช่อดีตเจ้าวาดวัดห้วยเงาะแล้วก็อาจารย์อาจารย์ดำวัดนางโอ สองคน
อืม ครับ
ที่ได้วิชานี้จากหลวงพ่อศรีพุทธวัดมะเดื่อทองมา
ครับ
อ่าที่เขาเรียกกันวัดกาโผวัดกาโผวัดมะเดื่อทองอ่ะ
อืมครับ
อ่าดังมาก แล้วก็วิชาเนี่ยพอมาในอยู่ในยุคของอาจารย์ศรีแก้วเนี่ยคนที่เรียนมาก็คืออาจารย์ทองวัดสำเภาเชย
ครับ อาจารย์ทองก็เรียนมา
อ่าเรียนเรียนเรียนมาจากอาจารย์ศรีพุทธวัดมะเดื่อทอง
ครับ
แล้วก็อ่าคนที่สองก็คือ หลวงพ่อ ที่วัดนางโอหลวงพ่อดำ
อ่าครับ
คนที่เรียนจากหลวงพ่อดำก็คือพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ
อ๋อพ่อท่านเขียวมาเรียนอาจารย์ดำอ๋อ
อ่าพ่อท่านเขียวเลยแต่ตัวเราเนี่ยเรียนวิชานี้จากพ่อท่านเขียวแล้วก็อาจารย์ทอง
อ้าวก็ก็ก็เรียนมา
ก็รวบมาเลย
รวบมาเลยอืม
ก็เหมือนกันตำราว่าเหมือนกันหมดอาจารย์ทองวัดสมพ่อเชยเคยสร้างน้ำมันโจรหลงขึ้นมารุ่นแรก แต่แพงโคตร
อาจารย์ทองอะครับอาจารย์
อาจารย์ทอง
ตอนนั้นจำหน่ายเท่าไหร่อาจารย์ประมาณได้ไหมตอนเนี้ย
แพงมาก ตอนที่ออกไม่มีราคาแจกให้ลูกศิษย์
อ๋อตอนตอนที่ออกไม่มีเลย
แจก ปัจจุบันนี้ขวดละเจ็ดหมื่นก็ไม่มีขาย
เจ็ดหมื่น
ก็ไม่มีขาย
คือมีเงินเจ็ดหมื่นก็ไม่ได้มีของเอาง่ายๆอ๋อเขาฝังหมดแล้ว
ใช่เพราะส่วนใหญ่เอาไปฝังในพื้นกันหมด เขาฝังกันไปหมดแล้ว
เพราะมันฝังมันเห็นผลอะอาจารย์เขาเลยฝังกัน
ใช่มันก็อย่างที่ร้านพระเครื่องมีตังก็ฝังที่ไหนที่เราไปดูฮวงจุ้ยเราก็ฝังหมด
แต่ผมผม
ที่ทำการค้านี่ส่วนใหญ่แล้วก็ฝัง
อาจารย์ผมข้องใจเรื่องหนึ่งอันนี้ข้องใจมานานแล้วอย่างฝังขายดีผมเคยเห็นแต่ถ้าถอนทำไมมันเจ๊งเลยอาจารย์
ก็มันไม่มีคุณแล้วไง
เหรอ
ไม่มีพุทธคุณถ้าเกิดสังเกตดูใครฝังไปแล้วทำการค้ารุ่งเรืองย้ายที่ ถอนขึ้นมานะ อยู่ไม่ได้หรอก
อาจารย์แล้วถอนไว้ฝังใหม่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
เพราะว่าฝังง่ายแต่ถอนยาก
อ๋อถอนยากกว่า
อ่าถอนยากกว่าฝัง
อืม
คือเราจะให้แค่วิธีการฝังแต่เราไม่ให้วิธีการถอน เหตุผลที่เราไม่ให้วิธีการถอนคนรู้แล้วเดี๋ยวไปแกล้งคนอื่น
อ๋อ อื
เราไปยืนเหยียบเอาไว้ว่าคาถาถอนเนี่ยมันก็เสื่อมแล้วนะ
ม อ๋อพอเรารู้ไอ้ร้านนี้ฝังขายดีเราไปถอนนี่ก็ได้อ๋อ
อ่าเราไปแกล้งได้เพราะฉะนั้นเราไม่บอกวิธีการถอน ตั้งแต่ปีสี่เจ็ด
ครับ
อ่าเข้าปีสี่แปด
ครับ
สี่แปดต้นปีที่ทานน้ำมันโจรหลงมาแล้วก็ไม่เคยทำอีกเลย
สี่แปดก็สิบปีพอดี
อืมครบรอบสิบปีแห่งน้ำมันโจรหลงรุ่นนี้นะ
โอ้โห โอ้โห
ขวดนี้นะ ถ้ามันเป็นร้านที่คนจะต้องเดินเข้ามาก็ฝังที่ประตูให้คนเดินข้าม
ให้คนเดินมาข้าม
แต่ถ้าเราเป็นหน้าร้านที่คนมายืนซื้อของแล้วหน้าร้านมึงก็ฝังไว้หน้าร้านให้คนให้คนซื้อเหยียบ
อ๋อแค่นั้นเอง
อ่าถ้ามันเหยียบแล้วซื้อของ มันจะไม่ซื้อของชนิดนี้กับคนอื่นเลยนอกจากเราคนเดียว
อื
สมมติถ้ามึงขายข้าว
ม ครับ
อ่าเมื่อไหร่ที่มันจะกินข้าวมันก็จะไปซื้อแต่มึงอ่ะ
อื
อืมมันจะไม่ไปซื้อร้านอื่น
ม
ถ้ามึงขายเสื้อผ้า มึงวางไว้คนเวลาจะซื้อเสื้อผ้ามันก็จะไปซื้อแต่ร้านมึงอ่ะ มันจะไม่ไปซื้อคนอื่นถึงขั้นอย่างนี้เลยนะสมมติมันมาซื้อเสื้อในร้านมึงไม่มีขายเนี่ย
อืม
มันก็จะบ่นเลยโอ้ยเนี่ยไปมาทั่วเลยให้ไปซื้อที่อื่นไม่เอาอ่ะเดี๋ยวรอรุ่นใหม่มาแล้วกันค่อยมาดู
อืมอา
อ่ามันจะอย่างนี้กันเลยแหละ
อาจารย์แล้วอย่างนี้แขวนได้ไหม
ในกรณีน้ำมันเนี่ยน้ำมันน้ำมันโจรหลงชุดนี้ไม่ไม่ให้ไม่เน้นให้แฝน
มองไม่ได้แขวน
ถ้าคนเดินเดินลอดมันจะเป็นผลเสีย
อ๋อ
อ่าเพราะว่าเวลามันลอดเนี่ย มันลอดเข้ามาเนี่ยมันมีลอดเข้าแล้วก็ลอดออก อ่า
อืม
นอกจากมันเข้าแล้วมันก็ออกมันไม่เหมือนข้ามนะ
อืม
น้ำมันน่ะถ้ามันอยู่สูงแล้วคนเดินลอดอ่ะ มันก็จะใช้ได้ระดับหนึ่งไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้ได้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าฝังได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
ถึงแม้จะมึงเดินข้ามเข้าเดินข้ามออกก็ไม่มีผลแต่ถ้ามึงเดินลอดเมื่อไหร่มีผลนะ
อืม อ๋อเหรอครับอาจารย์ ถ้ารอดมีผลแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไร
ใช่ถ้ามันก็จะล่อจากมึงไปเรื่อยอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้มึงต้องให้มันข้าม
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันจะข้ามจากมึงไปตลอด
แต่น้ำมันนี่พกหรือว่าใช้คือฝังเดียว
เป็นน้ำมันที่พกติดตัวได้
พกได้
อ่า ใช้ได้ด้วยนะนี่เดี๋ยวให้ดูให้ดูเปิดให้ดูเนี่ยนี่ จุกนี่เห็นจุกไหม อ่า
มีรู
จุกมีรูเหมือนขวดน้ำปลาเลยเนี่ย มึงเขย่าเลย น้ำมันนี่
ออกเลย
ออกอ่าเดี๋ยวมันจะออกมาเองน้ำมันมันเหนียวเลยนะพอมาเคี่ยวมาจากว่าน
น้ำมันมันจะเหนียว
พอน้ำมันมันออกปุ๊บมึงมาแต้มหน้าผากมันก็ได้เป็นเมตตามหานิยม
เป็นเมตตาเลย
อืมแต่นะถ้าน้ำมันในขวดนี้หมด
อ๋อ
ห้ามเอาน้ำมันอื่นเติมเข้าไปเด็ดขาด
ห้ามเลย
ห้ามไม่งั้นมึงจะโดนมึงจะโดนฤทธิ์ของว่านที่อยู่ในน้ำมันเลย
เข้าตัวเองไงอาจารย์
มันก็จะเข้าตัวได้นะอันตรายแต่ถ้ามึงใช้แค่น้ำมันในขวดไม่มีผลร้าย
อืม เอาถ้าหมดแล้วทำไงอาจารย์ก็ใช้อะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเหรออาจารย์
หมดแล้วก็หมดอ่ะ
อ๋อ
แปดร้อยมึงเอาอะไรเยอะๆไม่ได้ใส่น้ำอะไรไปไม่ได้กว่ามันจะหมดขวดที่ปีนึงมึงก็ใช้ไม่หมดมึงจะกินอะไรไง
ใส่น้ำหอมลงไปไม่ได้ไม่ใส่อะไรไม่ได้อ๋อ เอาอาบเอา
มันใช้แค่แตะเอง
เอาเสน่ห์ไงอาจารย์เสน่ห์
อ่า เนี่ยมึงเขย่ามาถึงเนี่ยมันออกมาแล้วใช่ไหมมันก็แต้มหัวมึงเลยก็ได้ ไม่ต้องไปวนปากแล้วแต้มหน้าผากให้เป็นเมตตาอย่างเดียว
อืม แค่นี้พอเลย
พออืมอันนี้นี่ข้างในมันจะมีเถาวัลย์หลง
ครับ
เถาวัลย์หลงของแท้ข้างในมันจะเป็นแกน
เป็นแกน
อ่ามันจะมีแกนแล้วก็เป็นคล้ายๆเถาวัลย์มัดกัน
ครับ
ไม่ใช่เปลือกนอกนะข้างในเป็นแกนและอันนี้เอาแต่แกนเถาวัลย์หลง
อ๋อนี่อาจารย์รื้อเอาแต่แกนมาแล้ว
เอาแต่แกนเลยใส่ลงไป
อ๋อ
แล้วก็มีว่านสาวหลง ว่านสาวหลงเนี่ยตอนที่ใส่ขวดเนี่ย นั่งหลับขาขวดกันเลย มันทำให้หลงจนมึนอ่ะหลับขาขวดกันเลย
ที่อาจารย์เคยบอกเข้าป่าถ้าเจอกลิ่นนี้สลบไปเลย
สลบเลยเนี่ยหลับขาขวดขนาดว่าเอามาตอนใส่ขวดนี้ก็ยังมีคนเป็นนะ
หรือไม่อาจารย์บอกว่ามันก็เดินหลงป่าไปเลยเพราะได้กลิ่นหอมเดินหลงไปเลย
อ่า ใช่ แล้วก็ว่านผมผีพายนี่คือเกี่ยวกับเรื่องเรียกจิตเรียกพูดเรียกเรียกสารพัดอ่ะ
เรียกจิตเรียกพูดอย่างเงี้ยเลยอาจารย์
อ่าใช่แล้วก็ตะกรุดสามกษัตริย์นี่คือที่สุดเลยนะที่ยันยันข้างในอ่ะ แล้วแผ่นนี่ก็
ที่สุด
เป็นแผ่นที่ทำขึ้นมาเฉพาะไม่มีขายในท้องตลาดด้วย
ไอ้สำคัญนึงมีน้ำมันโจรหลงอีก
น้ำมันโจหลวงอีกแปดร้อยบาทถึงบอกกันถ้ามึงเรื่องมากอย่าเช่าเลยปวดหัวเปล่า
โอ้โห
อืม ที่สุดแล้วกรรมวิธีการใช้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเน้น เราจะเน้นให้เอาไปฝังทำการค้าบ้านก็ฝังได้บ้านที่ไม่ทำการค้าก็ฝังได้ใครที่คิดร้ายเราเดินข้ามบ้านเรามามันคิดดีหมด
อืม คือถ้าบ้านที่ไม่ทำการค้าก็ฝังหน้าบ้านเหมือนเดิมเงี้ยอาจารย์
ฝังหน้าบ้าน หน้าบ้านวิชาฮวงจุ้ยเรียกว่าจุ้ยนะก็คือที่เก็บน้ำหน้าบ้านมีน้ำหลังมีภูเขา
อืม
อันเนี้ยถ้าฝังลงไปในพื้นพื้นดินหน้าบ้านเนี่ย มันเท่ากับว่ามันไปเสริมไปไปเสริมจุ้ยที่มองไม่เห็น
เป็นน้ำ
น้ำที่มองไม่เห็นอยู่ด้านล่าง
อืม
เพราะฉะนั้นนอกจากว่าฝังในเรื่องวิชา วิชาไสยศาสตร์แล้วเนี่ยมันยังเสริมเรื่องฮวงจุ้ยด้วย อ่ามันยัง
อืม
มันยังเสริมเรื่องฮวงจุ้ยด้วยนะเพราะฉะนั้น
ครับ
อย่าอย่าพลาดอย่าช้านะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ